พาของเรามา
พามาให้ได้คนนั้นน่ะ ถ้ามาได้นะจบ
เดี๋ยวก็ต้องมาอีกแหละเคยมาปฏิบัติแล้วไม่ใช่เหรอ
มาแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มีเหตุลูกจะฆ่าตัวตายหลวงพ่อ
แล้วก็ขอปฏิบัติต่อที่บ้านนะครับแล้วก็มาส่งวิญญาณนะครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง
เออตอนนี้เหมือนอาการเขาดีขึ้นเยอะเลยค่ะหลวงพ่ออาการวิงเวียงไม่เห็นแล้วค่ะ
ลูกเธอเหรอ
ค่ะ
หญิงชาย
หญิงค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ25
25 30กว่าแล้วมั้ง
41 4
31เจ้า
25 4 4
41
41
41
41 ปี
เจ้าค่ะ
ค่ะ
เป็นปกติ 100% ยัง
ยังค่ะยังมีซึมเศร้าอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ซึมเศร้าอยู่เหรอแล้วเขาพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
ปกติดีเลยค่ะ
แล้วเขาเคยเธอเคยบอกเขาว่าเธอมานี่ป่ะ
แต่ช่วงนี้ บอกไม่ได้หลวงพ่อที่เขารู้อ่ะที่กดดันให้กลับไปอ่ะเพราะว่ามาที่นี่เขาบอกว่าแม่มาตรงทางดีๆแล้วมาทำไมมาสายมูเขาไม่เข้าใจค่ะเขาดูในใช่ค่ะ
ใช่หมู เหรอ
ผีไม่มา
<laughs> เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเบื้องหลังที่หลังจากสืบแล้วเนี่ยทำอะไรกันเขาไม่ได้มาเขาไม่เข้าใจค่ะหลวงพ่อ
เขาเลยตัดตอนว่าไม่เชื่อได้ไง
ใช่ค่ะแล้วก็มีคน ยุด้วยค่ะเขาก็เลยทีแรกเขาก็
เขาจบสัตวแพทย์มหิดลนะคะ
ลูกสาวเขาเหรอ
สัตวแพทย์มหิดลแต่ว่าทำงานไม่ได้เพราะว่าเป็นซึมเศร้าก็เป็นโรคเวรโรคกรรมนี่ค่ะหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ
เวรกรรมมีผีอยู่ในตัวเขา
แน่นอนค่ะแต่ว่า
แต่เขาไม่เชื่อหรอกและผีเขาไม่อยากให้เชื่อด้วย
แน่นอนค่ะ
ขัดขวางเต็มที่
ผีตัวเขาไม่ให้อยากให้เชื่อนะเพราะว่าถ้าเชื่อปั๊บ
ค่ะ
ผีมันไม่มีที่อยู่เลย ผีเนี่ยนะ มันอาศัยคนทำผิดทำบาปและมันก็เกาะอยู่ได้เพราะมันมีเงื่อนไข
ที่จะทำได้ก็คือต้องให้เขามาปฏิบัติเพื่อให้ผีไปเกิดค่ะ
ขอมันก็อันที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนว่ามีโลกของวิญญาณด้วยแต่เขาไม่ยอมรับนี่นะมันก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ปฏิเสธตั้งแต่ได้ยินแล้ว
เปิดรูปลูกให้ดู
ลูกสาวนะให้หลวงพ่อทำ
ให้หลวงพ่อดู
ภาษา
พิธีให้
นิดหนึ่งว่าเขามีบุญพอจะ
ภาษาก็ดีนะเจ้าคะ เคยจะแต่งงานกับฝรั่ง
เหรอ
ค่ะ
นี่จะไปเรียกเขามาหรือไง
เปล่าครับจะให้ดูลูกแล้วให้หลวงพ่อนั่นให้หน่อย
ทำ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 อย่าง ทำอย่างไร
ช่วยปัดเป่าหน่อยค่ะหลวงพ่อ แล้วถ้าเขามีโอกาสเป็นเด็กมีบุญช่วยได้จะได้ให้มาช่วยสถานธรรมได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่มีอะไรผูกพันครอบครัวไม่ดีค่ะหลวงพ่อ คือแม่ตั้งเจตนาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีบุญกุศลพอที่จะมาทำหรือเปล่า
เอารูปลงก่อนรูปลงก่อน
ค่ะ แต่ว่าวันนี้
อย่างว่าเขาก็
คลิปนะคะคลิปนะคะ
ค่ะเนี่ยกำลังจะเปิดมันยังไม่ไปมันช้าโทรศัพท์
เขาเรียกอะไรวะ มันออกแนวที่แบบว่า แบบคนสมัยใหม่เขาปฏิเสธไง
เปิดแล้วเห็นหน้าเห็นชัดแล้วก็สตอป
แล้วก็วิทยาศาสตร์เขาก็แบบไม่รองรับ
เด็กยุคช่วงเนี้ยเจ้าค่ะเลี้ยงยากกันทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ
รับรองได้เลยพวกนี้เนี่ยจะมีผีอยู่ในตัวเกือบทุกคนแต่ไม่รู้ตัว
ผีบ้า
เพราะมันจะมีโรคซึมเศร้าโรคคิดไปเองเพ้อไปเองแล้วก็โรคอยากจะแบบฆ่าตัวตาย โรคมองโลกในแง่ที่แบบว่า เอาแต่อารมณ์ของตัวเองอ่ะ
เขาทำมาเป็น10 ครั้งแล้วค่ะหลวงพ่อตั้งแต่เรียนมาเลยค่ะ
ยิ่งพวกเรียนเก่งๆเนี่ยยิ่งมีปัญหาเพราะมันมีอีโก้ไง มันมีอัตตาตัวตน
เห็นไหม
โดนปิดกั้น
กรรมกรรมปิดกั้น
ไอ้คนเรียนที่หนึ่งนะมันไม่ฟังใครหรอกมันก็ได้แต่มองแล้วก็ ด้วยสายตาเหยียดหยามเล็กน้อย
เจ้าค่ะ
อันนี้
พวกนี้มันโง่เปล่า
ศิริรัตน์ ศิริรัตน์
พวกนี้มันบ้าเปล่ามันไม่มีอะไรทำเปล่า
และเขาก็เก่งกันทั้งนั้นเลยนะเจ้าค่ะ
ใช่ ไม่มีเหตุผลให้เขานี่เขา หัวเราะตายเลย
วันนี้โยมก็มาส่งสรรพสัตว์ค่ะแล้วก็จะมา
สิริ
ถวายการบูชาปฏิบัติบูชาพรรษาเนี่ยค่ะถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ถวายหลวงพ่อด้วยค่ะ
RI ปะ
สาธุโมทนาด้วย
แม่จะดูรูปเขาเหรอ ดูในไหนในไลน์
จะให้หลวงพ่อดูใช่ค่ะ
ในไลน์เหรอ
ใช่ค่ะ
ในกล้องไม่มีใช่ไหม
ในกล้องน่าจะมีนะ
มีดูในกล้อง
ขอดูไหม ขอดู
กล้องในนี่แม่
เมื่อก่อนหลวงพ่อก็แอนตี้ บ้าบอกว่า
เพราะว่าสายปฏิบัติอะส่วนมากครูบาอาจารย์ก็จะสอนเรื่องพวกนี้ด้วยค่ะว่าไม่ให้เชื่อ
ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาไม่รู้อธิบายยังไง คือถ้าไม่ให้เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อว่าพระเจ้าบอกว่ามี31ภูมิ พระเจ้าเป็นคนพูดเองพระเจ้าบอกว่าเทวตานุสติ พระเจ้าเป็นคนให้กรรมฐานอนุสติอนุ กรรมฐาน ว่ามันระลึกถึงเทวดา แล้วในอภิธรรมมันก็ยังมีว่า ให้บูชาเหมือนกับว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชาเช่นเทวดาอะไรพวกนี้ด้วย
ใส่แว่นแล้วผมจะรู้ไหมแล้วผมจะรู้แม่ใส่แว่นแบบไหน
ค่ะ
แต่เทวดาปลอมมันก็มีเยอะไงเขาก็เลยเหมารวมไง
ส่วนใหญ่ที่จะเจอของจริงก็ไม่ใช่ง่ายค่ะหลวงพ่อ
โอ้ยเธอ เขาเรียกอะไร พอมันง่ายในการหาผลประโยชน์ไง
ค่ะ สองรอบรอบละเดือนใช่ไหมหลวงพ่อ การภาวนาดีค่ะเพราะว่า ปกติแล้วโยมก็เห็นรูปเห็นนามอยู่แล้วแต่ว่าขาดการต่อเนื่องทำไม่ต่อเนื่องอะค่ะ
สิริวัล
พอดีมีความตั้งใจที่จะช่วยสรรพสัตว์ให้ได้เกิดก็มีความตั้งใจมาก
ชื่ออะไรนะ สิริวัล
ศิริรัตน์
ได้ฟังธรรมบ้างหรือเปล่า
ไม่มีเลย
ค่ะ
ได้ฟังธรรมหลวงพ่อบ้างหรือเปล่า
ของลูกเหรอคะหรือว่า
ฟังธรรมที่หลวงพ่อเทศน์อ่ะ
ของลูกใช่ไหมคะของลูก ตัวลูกเองใช่ไหมคะ
คุณยุ
ฟังสิคะเพราะว่ามาครั้งแรกได้ฟังธรรมของหลวงพ่อบอกว่ามีคุณค่ามากค่ะคือเวลาที่ดีที่สุดคือการฟังธรรมของหลวงพ่อ
ถ้าคนปฏิบัติธรรมและฟังธรรมทุกวันเนี่ยมันจะต่อเนื่องไป
ค่ะ
มันจะอะไรว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าต้องมีกำลังเสริม เพราะว่ามันจะเป็นการรักษาระดับจิต
มารอบเดือนหลังเนี่ย ภาวนาไม่ต้องอยู่ในรูปแบบก็ภาวนาได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ต่อเนื่องเท่ากับการทำรูปแบบแต่ว่าดีขึ้นค่ะหลวงพ่อ เราก็เห็นกิเลสตัวเราเองมากขึ้นค่ะ
ดีละ
อะไรที่ซ่อนความคิดความปรุงแต่งหรือว่า อนุสัยที่ไม่ดีอะเราได้เห็นตัวของเราเองมากขึ้นค่ะ
วันนี้เดี๋ยวไปฟังวันนี้อีก
ว่ามีอะไรแนะนำไหมคะ
ไม่ที่เทศทุกวันเนี่ยได้ฟังเปล่า
ค่ะฟังค่ะ
นั่นแหละไปฟังดูมันก็จะได้รู้ว่ามันจะลึกลงไปลึกลงไปในค้นหาในตัวเองนั่นแหละ
ไม่มี
ค่ะ ไม่เจอใช่ไหมคะ
ไม่เจอ
เดี๋ยวให้
หลวงพ่อเจ้าขาของดิฉัน กรรมเยอะจนไม่กล้าดูเลยเจ้าค่ะ
มีอะไรนะ
กรรมเยอะจนไม่กล้าดูครับ
ดิฉันเป็นหัวหน้าศูนย์ทำแท้ง
ฟังให้ดี บ้านสกปรกแล้วไม่กล้าเปิดประตูบ้านไม่กล้าเปิดประตูห้อง ที่จะดูสิ่งสกปรกในห้องมันก็จะสุมกันไปถ้าเราเนี่ยนะ
คลิกที่รูปเลย
ไม่ต้องเปิดหมดเปิดทีละห้องเปิดทีละช่องว่า
อันเนี้ย
ฉันจะเคลียร์แค่นี้ก่อนแล้วก็ทำไปทีละเล็กทีละน้อยถ้าเปิดมาทั้งบ้านเนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันเคลียร์ไม่ไหวมันเยอะเกิน
ดิฉันไม่มีกรรมอื่นเลยค่ะตั้งแต่เล็กทำบุญมาตลอดเจ้าค่ะแต่ว่าตอนเรียนจบดิฉัน
เดี๋ยวหลวงพ่อ
ตัวฆ่าเด็กเลย
นี่แหละ
แล้วดิฉันไปเป็นหัวหน้าศูนย์อยู่4 ปีเจ้าค่ะ
เสร็จ
เสร็จ
ขอบอก
ตอนนี้ทำธุรกิจก็เหนื่อยยากมากเจ้าค่ะ
ไม่มีทางรอดเด็กตามเธออยู่
แล้ว
ตลอดเวลาทำทั่วประเทศด้วยออกเป็นกฎหมายด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ศูนย์ใหญ่ด้วยอ่ะ
แล้วก็ยังส่งเสริมอีกว่า มาเหอะใช่ไหมไม่พร้อมจะเลี้ยงให้มาทำเอาออก
แต่ดิฉันช่วยไว้ก็หลายชีวิตนะเจ้าค่ะ
ก็โอเคช่วยเหมือนกับว่ามือหนึ่งก็จับน้ำแข็งก็เย็นไปมือหนึ่งก็จับถ่านร้อนก็ร้อนไป
ร้อน
เราจะไป balance กันไม่ได้หักลบไม่ได้
ดิฉัน
ไม่เป็นไรเข้าใจเธอเธอมาได้ก็ดีแล้วล่ะแต่ว่า
ปฏิบัติธรรมส่งให้ได้ไหม
ดีก็ต้องปฏิบัติอยู่แล้วไม่มีใครช่วยใครได้
ค่ะดิฉันทำโรงงานอยู่ก็ยังมาไม่ได้แต่ดิฉันปฏิบัติที่บ้านแล้วมาส่งหลวงพ่อเป็นระยะ
ไม่มีปัญหาไม่มีใครคืองี้หลวงพ่อไม่เกี่ยวข้องหรอกแต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย คนที่เขาเกี่ยวข้องกับเธอดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเธอ เขาอ่ะ อันที่หนึ่งเขายินดีที่จะมาเจรจาหรือเปล่า
อืม
บางทีเนี่ยเธอทำส่งเนี่ยเขาก็เอาแต่เขาไม่ไป
คือไม่ได้ตกลงกับไม่ได้ตกลงกันไงหลวงพ่อ
อ๋อคุณจ่ายมาเราก็เอาแต่เราก็ยังไม่ฉีกสัญญาเพราะคุณก็ยังเป็น
ใช่ อ่าฮะ
ดิฉันต้องตกลงกับเขาเป็นพันเลยนะเจ้าค่ะ
หนี้เรา
โอ้
แน่นอน
สามคันบัสเขาก็เคยมาแล้วแม่
เธอจะไปรอดได้ไง
คือช่วงเนี้ยค่ะหลวงพ่อ
ไม่แช่งไม่ได้แช่งแต่ว่าจากประสบการณ์เนี่ย
เจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
ช่วงเนี้ยค่ะจะประคับประคองไงให้พอมีเวลามาทำให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
ดิฉันปฏิบัติอยู่ที่บ้าน
ก็เขามีบุญเก่าเข้าไงเขาต้องอธิษฐานด้วย
อันดับแรกต้อง มาสื่อตัวเขาก่อน
คือบางทีอ่ะนะ เราก็พูดกันแบบว่าลึกๆไปเลยสมมติพรุ่งนี้ตายเงี้ย เราเลยรู้สึกเสียดายแบบว่า
ต้องไหนก็
อย่าง
ทำไมมีชีวิตอยู่เราไม่เคลียร์ให้เขาไป
สื่อเข้ามา นนทบุรีเหรอ
เราตายไปแล้วชาติหน้าเราจะเจอครูบาอาจารย์ที่ทำได้ไหม
เสร็จเด้เขาก็ตามไปอีกเด้เรามีลูกเมื่อไหร่ลูกเราก็ตายมีลูกแล้วลูกก็ตาย
เรา
แต่ดิฉันมีลูกดีนะเจ้าค่ะอย่างวันนี้เขา
ถ้าไปเคลียร์ที่กรม
ก็ลูกเป็นบุญของลูกเราไม่เป็นไร
ก็พา
ที่นนท์เราก็ต้อง
ไม่ต้องทำกับหลวงพ่อแล้วก็ไม่ต้องเชื่อแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ากรรมมันจะไม่ไป
ถ้า
แล้วกรรมมันเนี่ยแบบว่ามันจะหายไปมันไม่หายหรอก
เคลียร์กัน
สิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีใคร
ยัง
ดีเลย
อยู่ดีกินดี
ไม่มีเลยค่ะ
เละไปหมดแล้ว
คือบางคนก็คุณหมอบางคนก็ตายไปแบบไม่น่าตายอ่ะ
ชื่อเข้าใจ
คุณหมอบางคนก็เป็นอมตะ
สมมติว่าฉันเนี่ยเป็นเด็ก
แค่จะบอกว่าเฮ้ยบ้าน
สมมติฉันเป็นเด็ก
ที่เป็นเจ้าของ
ฉันถูกฆ่าตาย ฉันจะปล่อยให้เธอลอยนวลได้ไงแต่เธอกำลังแข็งแรงอยู่ฉันก็ซุ่มฉันก็รอได้ แต่เมื่อไหร่เธอดาวเมื่อไหร่ปั๊บ
อยากคุยก่อนต้องลอง
ฉันก็เล่นงานเธอดิ ฉันจะไปปล่อยเธอได้ยังไงเพราะว่า
แต่ทีนี้
ฉันไม่ได้บรรลุธรรมนี่เด็กวิญญาณเด็กไม่ได้บรรลุธรรมนะ
ตรงนี้ คือเขา
และเครียดแค้นจะตาย
ตราบใดที่บุญหมดหรือว่าลดลงก็โจมตี
ยังไม่ได้ให้ไปแจ้ง เขายังไม่ให้แจ้งต่างด้าวอะไรเขาบอก
คุณแข็งแรงคุณก็โอเคไงแต่เราจะแข็งแรงได้ไงในเมื่อ เดี๋ยวก็ปี66แล้วเดี๋ยวก็ปี67เดี๋ยวก็ปี68แล้วเราก็แก่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้คือ
แล้วดิฉันต้องมาสื่อกับเด็กไหมคะ โอ้โหแล้วมันต้องคนไหนล่ะคะมันเยอะแยะไปหมดเลยอะ
แล้วแต่ก็ดูคลิปบ้างหรือเปล่า
คิด
ได้ดูคลิปบ้างหรือเปล่า
อ๋อคลิปไม่ได้ดูเจ้าค่ะ
ยัง
ไปศึกษาในคลิปก่อนใจเย็นๆเพราะว่าเรามีสติมีปัญญาแล้วมีจิตใจที่ดีแล้วก็ศึกษาไปก่อนมีความเป็นไปได้หรือเปล่าอย่าเพิ่งมาโดยที่แบบว่าเอ้ยเขาบอกให้มาก็มา เราไปศึกษาพูดง่ายต้องพวกนี้ต้องเป็นสถิติ
ครับ
แล้วดูแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เขาจะมีคลิปพวกนี้โดยตรงเลยอ่ะที่อยู่
โอ้โหโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้
พื้นที่ลีอะไรต่างๆนะเยอะขนาดไหนอะไรแล้วเขา
เงี้ยสุดท้าย
มีข้อตกลงอยู่
เราเองก็จะเป็นคนตัดสินใจเองว่า อะไรพวกนี้มันมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายหรือเปล่า <laughs> แต่เรา มาจากทั่วประเทศ มาจากทุกสาขาอาชีพมาจากทุกวัย ทุกการศึกษาแล้วมาเจอปัญหาเดียวกันแล้วมาได้รับข้อมูลเหมือนกันแล้วก็ได้รับ feedback ที่มันตรงกัน เพราะนั้นเราก็ต้องไปพิจารณาก่อนเฮ้ยแล้วเรามันจะอยู่ในหมวดหมู่ไหน ใช่ป่ะ
ไม่ได้ทำบุญมามากๆขนาดนี้นะน่าจะทรุดไปนานแล้ว
อย่าง ดิ
บุญเก่าเขาก็มีเหมือนกับเทวดา
ฉันถ่ายชีวิตโคไว้ 13ตัวก็ยังเลี้ยงไว้อยู่ตอนเนี้ยเจ้าค่ะ
กับมีใช่แต่ว่า
เลี้ยงใคร13
โคครับพวกวัวพวกควายอ่ะที่ไถ่ชีวิตเขาไว้อะครับ
อันนั้นก็บุญก็ส่วนบุญ เข้าใจไหมว่าเขามันมีงานเทวดาที่เขา พอเขาตายไปเนี่ยนะ เขาว่าทำบาปก็ทำทำบุญก็ทำ แต่บางทีทำบาปมันน้อยกว่าทำบุญเขาก็จัดให้ไปอยู่สวรรค์ก่อนไปเป็นเทวดาก่อน พอเป็นเทวดาปั๊บมันจะหมดอายุขัยของเทวดา
ก็ลงข้างล่าง
เทวดาก็จะร้อนแล้วทีเนี้ยเพราะว่าจากข้างบนแล้วไม่มาโลกแล้วไปนรกเลย
เสวยกรรม
อันนี้มีในพระไตรปิฎกนะเข้าใจไหมว่า จากบนคือมันไม่แบบว่าจะต้องไปนรกก่อนแล้วไปสวรรค์หรือว่าไปสวรรค์ก่อนแล้วมามนุษย์แล้วไปโลกไม่มันสามารถสลับกันได้เพราะว่าอยู่ที่เจตนาและจิตของเราที่ไปเกี่ยวข้องในขณะนั้น
ดิฉันทำบุญวิ่งหนีกรรมให้ทันแบบองคุลิมานได้ไหมเจ้าคะ
อาจจะได้ ก็อาจจะได้ เพราะว่าแม่องคุลิมานก็เป็นตัวอย่างไงเพราะฆ่าคนเนี่ยเขาก็ต้องไปตกนรกไงแต่ว่าเจอ กะไข่
สมัยเด็กดิฉันสัมผัสบุญในระดับ
บุญก็ส่วนบุญไงองคุลิมานเขาก็มีบุญเก่าอยู่อย่าไปเสียใจว่าบุญที่ทำมาทำไมไม่ช่วยเหลือฉัน เธอก็เสวยสุขอยู่ไงณเวลานี้ทุกอย่างในชีวิตก็ดีหมดอะไรก็ดีหมดแต่ว่าเมื่อหมดบุญละ แล้วกรรมมันจะตามไหมล่ะ บินนายอะไรเจ้าหนี้มันก็ <laughs> ถึงดิวแล้วมันก็ส่งมาว่าเตรียมจ่าย เข้าใจเธอก็มีบุญอยู่แล้วแหละแต่พยายามประคับประคองไว้อันนี้คือในฐานะที่เรามาคุยเราก็จะบอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่บอกเลยอุตส่าห์อย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราก็ทำหน้าที่บอกไงเพราะว่าเราไม่เกี่ยวข้อง ระหว่างเด็กกับเธอเขาจะลุยกันเอง เข้าใจป่ะ
เจ้าค่ะดิฉันไม่รู้จักสักคนเลยนะเจ้าค่ะ
อันนี้ ไม่มีใครรู้จักใครหรอกบางทีแค่ให้เงินไปแล้วไม่รู้มันไปยืมไปทำอะไรเลยกลับมาอีกทีบอกว่า
ไปทำ
เอาไปเอาเด็กออกแล้วเอา แล้วเด็กอ่ะ ตามสิ ไม่ตามได้ไงขอไปเอาเงินให้ ค่าเรา คนที่เกี่ยวข้องแค่ขับรถไปส่งแท็กซี่บอกว่าไปร้านนี้เด็แท็กซี่ยังโดนเลย <coughs> ไปดูวิดีโอก่อนใจเย็นๆเพราะว่าไปค่อยๆดู เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่ยังทัน เข้าใจไหมมาที่นี่ได้ก็แสดงว่า ยังมีโอกาส
หลวงพ่อแล้วคนหนึ่ง15 วันเป็นพันคนแล้วดิฉันต้องกี่วันเจ้าคะ
เธอก็อย่าไปวิตกอะไรเลยฟังข้อมูลจากเทวดาก่อน
ไปเรื่อยๆ
แล้วเธออาจจะบวชเลยทั้งชีวิตก็ได้นี่จะไปยากอะไร เธอจะเห็นธรรมะเธอจะบรรลุธรรมเลยเธอไม่เอาเหรอ <laughs> เธอคนมันมีธรรมะใช่ไหม มันบอกโอ้ ฉันจะไปพระนิพพานเลยเว้ย ในเมื่อมันมีโอกาสฉันก็ไปเลยดีกว่าฉันไปอยู่ทำไม ก็แสดงว่ามีบุญแหละแต่ว่าบางทีมันอาจจะมี มันมีเขาเรียกว่า มีกรรมมีมิจฉาทิฏฐิมีคนพาลเข้าไปเกี่ยวข้องกันในชีวิต
เจ้าค่ะดิฉันไม่น่าต้องไปทำงานตรงนั้นเลย
เราก็เลย ก็ทุกคนก็พูดอย่างนี้งั้นแหละ <laughs> ไม่น่าเลยกูใช่ไหม
ถ้ารู้ก็คงไม่ไป
รู้ก็ไม่ไป
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ค่อยๆค่อยๆเก็บข้อมูลไปก่อนและในที่สุดเนี่ยค่อยๆไปตัดสินใจถ้าเทวดาอยู่ในตัวเขาก็จะโดนใจเราเอง ว่าเราควรจะทำยังไงเข้าใจไหม คือณเวลาเนี่ยหลวงพ่อเองกับเทวดาที่นี่เขาเป็นเพียงแค่ผู้ไก่เกลี่ย ว่าอย่าเพิ่งตีกัน ใช่ไหมแล้วก็ ประสานงานกันเพื่อว่าจะได้แยกกันเพื่อจะได้ไม่มีกรรมต่อกันในชาติต่อไป
เจ้าค่ะ
เข้าใจยังไม่ใช่ว่าอยากจะแบบว่าให้ทุกคนมาใช้บริการไม่หรอกเพราะ หลวงพ่อก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การไปยุ่งอะไรที่เขาทำอะไรกันแต่ว่าถ้ามาแล้วเนี่ย วิญญาณเด็กควรจะไปเกิดก็ไปเกิด เขาอาจจะเข้าใจเธอก็ได้
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะ
เจ้าค่ะ
ใช่ป่ะ
อันนี้ถ้าน้องเขาตัดสินใจปฏิบัติธรรมอะสะดวกมากเลยเพราะว่ามีหลวงอาที่เป็นเจ้าอาวาสที่สายปฏิบัติธรรมอยู่แล้วอะค่ะ
ก็ดีแต่ว่า
ใช่ไงคะแต่ว่าอยู่ที่การตัดสินใจตัวเองว่า
มันเข้าใจไหมว่า ไม่ได้เจรจากับเจ้าหนี้มันไปพูดกันรู้เรื่องเหรอ
ต้องเอาเจตนาก่อน สื่อก่อนเลยคะแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม
อ๋อถ้าเจรจาก็แล้ว ไม่มีปัญหาไปที่ไหนก็ได้
ใช่ค่ะต้องปฏิบัติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็น
เดี๋ยวเรารอ
ไม่ทันแล้วครับ
ต้องพร้อมทำนะ
อ๋อถ้าสื่อแล้วต้อง
อันนี้
พร้อมทำนะ
แม่ไปดูก่อน
ไปดูก่อน ไปเสียเวลาค่อยๆนั่งดูก่อน เพื่อจะได้ศึกษาข้อมูลก่อนมีความเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์เฮ้ยทำไมผู้คนจำนวนคนมันเท่าไหร่สถิติแล้วดูแล้ว มันยอมรับได้หรือเปล่าเราก็จะต้องแบบว่า
เพราะดิฉันก็ยังมีโรงงานที่ต้องดูแลผู้คนอีกหลายร้อยชีวิต
ทุกคนมีนั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครไม่มีหรอก
เจ้าค่ะ
<laughs> ใช่ป่ะบางคนก็บอกว่าฉันมีงานใหญ่มากอะไรเลี้ยงหมาไม่มีใคร <laughs> มันก็เป็นงานไงเพราะมันสำคัญถ้าเราคิดว่ามันสำคัญมันก็สำคัญไงแต่ถ้าเราตายไป
เจ้า
มันก็ทำกันได้อยู่ดีแหละใช่ป่ะ
คุณยุเข้าใจละคนอื่นจะได้ต่อเกรงใจ
อันนี้
สาธุ
ถวายสร้าง
ถวายเจ้าค่ะ
สถานปฏิบัติธรรมค่ะ
กระจ่างมากเลยหลวงพ่อกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เหรอ เธอเป็นบัณฑิตนะเธอฟังแล้วเธอเข้าใจและเธอก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงหาใช้ปัญญานิดเดียวเดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้
เจ้าค่ะ
ไม่มีบุญก็ไม่ได้เจอกันหรอก
นั่นสื่อเหรอ
เจ้าค่ะ
อ๋อพระคุณหลวงพ่อ
ไม่ทราบว่าจะได้สื่อ
เรียบร้อย
คิวเท่าไหร่
ขอบคุณนะคะ
กลับมากลับมา
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อสาธุแม่
ก่อนนะคะ
สาธุครับ